สวัสดีครับ ผมนายสุพนัสศรีเกตครับ เลขที่ 15 204ครับ นี่ครับเราจะมาต่อ วาล์วเปิดปิดนะครับวาล์วเปิดปิด นะครับ วาล์วเปิดปิด แล้วก็ต่อจาก วาล์วเปิดปิด ไปที่ B นะครับ ต่อไปที่วาล์ว 4/2 ครับ หลังจากนั้นต่อจากจุดกระจายน้ำมัน ไปที่จุด T ครับ
นี่คือจุดกระจายน้ำมันของ
แล้วหลังจากนั้นต่อจาก วาล์ว 4/2 ไปเข้าที่กระบอกสูบไฮดรอลิกนะครับ เริ่มจากต่อ A นะครับ A ไปเข้าที่ฝั่ง คันโยกคันนี้นะครับ แล้วก็ ต่อจาก B ไม่ใช่ต่อจาก B นะครับ B ไปเข้า ที่ตัวกระบอกสูบนะครับ เราจะมาเปิดกันเลยนะครับว่าถูกหรือเปล่า นี่นะครับ แรงดันมันจะลดลงมานิดนึงนะครับ ตอน เราสับครับนี่ครับตอนเราสับมันจะ แรงดันมันจะลงมานิดนึงนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดสวิตช์กันนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ เราก็ปิดสวิตช์เป็นอะไรที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต่อกันเลย นี่นะครับ A เข้าด้านล่างนะครับด้านล่างของมอเตอร์ไฮดรอลิก แล้ว B ก็ ข้างบนนะครับ ถ้าต่อแบบนี้มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ
กระบอกสูบน้ำมันไฮดรอลิก
แต่ถ้าอยากให้ทวนเข็มนาฬิกาเราก็สับไปนี้ได้นะครับสับคันโยกนะครับ หรือไม่เราก็สลับสายนะครับอย่างนั้นก็ปิดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
วงจรควบ
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ